สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ช่องกองหลอน Adventure ก็จะพาพี่ๆน้องๆมาทำบุญไหว้พระ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ในตอนตามรอยราชวงศ์พระร่วงจังหวัดพิษณุโลกตอนที่สองซึ่งตอนที่แล้วผมก็ได้พาไปไหว้พระชมวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชมาแล้ววันนี้ผมก็จะพามาไหว้พระกับวัดที่สำคัญอีกสองวัดในจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกันกับวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนั่นก็คือวัดนางพญาและก็วัดราชบูรณะนะครับ โดยเริ่มต้นจากวัดนางพญาก่อนวัดนางพญานี้มีการ ก่อสร้างขึ้นในยุคสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยพระวิสุทธิกษัตรีซึ่งเป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองโดยวัดนี้เนี่ยภายในพระวิหารนั้นก็จะมีพระประธานนะครับก็คือสมเด็จนางพญาเรือนแก้วนะครับสวยงามมากเลยเป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบสุโขทัยปางมารวิชัยมีซุ้มเรือนแก้วประดับคล้ายๆกันกับ พระ พุทธชินราชนะครับแต่ว่ามีขนาดองค์ย่อมเล็กลงมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือภายในวัดนางพญาเนี่ยยังมีการขุดค้นพบพระเครื่องที่สำคัญอีก อ องค์หนึ่งนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีของพระเครื่องเมืองไทยเราเลยนะครับก็คือ พระนางพญา โดยภายในองค์เจดีย์นี้จะอยู่ภายในหลังพระวิหารนะครับก็สันนิษฐานว่าผู้สร้างพระนางพญาก็คือพระวิสุทธิกษัตรีซึ่งในสมัยนั้นก็ดำรงตำแหน่งแม่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับในคราวบูรณะปฏิสังขรณ์วัดราชบูรณะ พระองค์ก็ให้มีการก่อสร้างพระนางพญาบรรจุไว้ภายในกุนะครับในปีพศสองพันเก้าสิบถึงสองพันหนึ่งร้อย หลังจากชมวัดนางพญาแล้วผมก็ขอกลับไปรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมที่พักเติมพลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปที่วัดราชบูรณะอีกที ครับสองท่านครับ
ครับหลังจากที่เราได้ เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมที่พักแล้วนะครับ อ่าแล้วก็รับประทานอาหาร อ่า ที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางไปตามรอย อ่าอาณาจักรของ ราชวงศ์พระร่วงกันต่อนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะไปตามรอย ของ อาณาจักรราชวงศ์พระร่วงที่จังหวัดอื่นๆ เราก็ถือโอกาสว่ามาแวะที่วัดราชบูรณะนะครับ ซึ่ง เป็นวัดเก่าแก่ยุคสมัยสุโขทัยเหมือนกันครับ ของ อ่าจังหวัดพิษณุโลกนะฮะก็อยู่ในอาณาเขตบริเวณเดียวกันกับวัดนางพญาแล้วก็วัดพระพุทธชินราชนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชม วิหารนะครับโบราณเก่าแก่นะครับ พร้อมกับอ่าไหว้ อ่ากราบไหว้บูชาหลวงพ่อ ทองคำนะครับที่อยู่ในวิหารนะครับ ไปกันครับ
ครับ วัดราชบูรณะนั้นเป็นวัดโบราณที่อยู่ตรงข้ามกับวัดนางพญาและวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านฝั่งตะวันออกสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยก่อนรัชสมัยพญาลิไทยประมาณ หนึ่งพัน ปีเศษ ก่อนที่พญาลิไทยได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดครั้งใหญ่ราวปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง จึงตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดราชบูรณะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภายในวัดราชบูรณะนั้นมีเจดีย์ขนาดใหญ่ทรงลังกาเป็นเจดีย์ประธานแล้วก็มีเจดีย์เล็กลายรอบ เดิมยอดพระเจดีย์ ขององค์พระประธานนั้นหักชำรุดไปแล้ว ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม กรมศิลปากรก็ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ฐานรากพร้อมกับก่อยอดพระเจดีย์ใหม่ ซึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กรมศิลปากรได้ขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุไว้ในคอระฆังขององค์พระเจดีย์ที่หักลงมา ปัจจุบันทางวัดได้ก่อสร้างมณฑปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ จึงขอเรียนเชิญพี่ๆน้องๆไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวที่วัดราชบูรณะกันได้เลยนะครับ
ด้านหน้าวิหารอยู่ทางไหนครับอยู่ฝั่งโน้นครับ อ๋อฝั่งโน้นใช่ไหมครับ ครับ ประตูอยู่ด้านโน้นใช่ไหมครับ
ด้านนี้เดี๋ยวเลี้ยวมาถึงแล้วเลี้ยว
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ อันนี้เรามาถึงด้านหน้าพระวิหารแล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในวิหารของวัดราชบูรณะแล้วนะครับ ภายในวิหารของวัดราชบูรณะนั้นมีองค์พระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะแบบสุโขทัย
อายุวันโนสุขังพลังอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยะสวัฒโก
เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ มีคนมากราบไหว้บูชาขอโชคลาภจำนวนมาก ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อทองดำนะครับ
พลวัฒโกวรวัฒโกสุขตโกโหตุสัพพทามหาสโยมหาลาโภมหาโภโค
เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะคล้ายๆกันกับ พระพุทธชินราชมากครับ
อาจารย์โกอัฏฐารสมหาเทวาปสิทธิตา
มีขนาดหน้าตักสี่เมตร สูงห้าเมตรห้าสิบ มีความสวยงามตามแบบฉบับของพระพุทธรูปของศิลปะแบบสุโขทัยเลยครับ ภายในผนังวิหารด้านในนั้นยังพบภาพจิตรกรรมที่มีขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่งพระองค์ท่านได้ให้บูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารใหม่ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของช่างพื้นบ้าน แต่ปัจจุบันก็ชำรุดเสียหายไปมากแล้วครับ
ยะถาวริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจสุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโส ยะถามณิโชติระโสยะถาสปิติโยวิวัชชันตุ
นอกจากนั้น ภายในวิหารยังมีพิพิธภัณฑ์ที่เก็บของใช้โบราณจำนวนมากนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามีทั้งศิลปะวัตถุโบราณวัตถุมีทั้งเงินโบราณพระเครื่องโบราณที่ค้นพบภายในกุของเจดีย์วราชบูรณะ เก็บไว้ในตู้กระจกให้ได้รับชมกันด้วยนะครับ หลังจากเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อทองดำในพระวิหารแล้วนะครับเราก็จะไปชมโบสถ์โบราณที่อยู่ด้านหน้าพระวิหารกันต่อนะครับ
วันนี้ก็เป็น ตัวพระอุโบสถ อีกหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเขตของวัดราชบูรณะ ก็ สังเกตว่าพระอุโบสถเนี่ย จะต่างจากพระวิหารตรงที่เขาจะมี ใบเสมานะครับ ส่วนพระวิหารจะไม่มีใบเสมา แล้วก็ ประตู ไม้ น่าจะมีการปฏิสังขรณ์มา หลายร้อยปีแล้วนะครับ ถ้าเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็จะเป็นบานประตูไม้ บานเฟียมที่เป็นรูปลายพรรณพฤกษา มีกรอบบานเป็นอกเหลานะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีภาพพุทธประวัติ ที่เก่าแก่แล้วครับน่าจะหลายร้อยปีเหมือนกัน นี่บานประตูบานใหญ่นะครับ บานค่อนข้างหนามากครับประมาณเกือบสิบเซนได้ นี่ครับหนักมาก เอ่อเนี่ยครับ เก่าแก่มากครับบานไม้บานนี้นะครับ แล้วก็ดูขื่อคานของโบสถ์นะครับ ก็อาจจะเป็นไม้ที่บูรณะปฏิสังขรณ์กันมานานแล้ว ประดับลวดลายพุทธศิลป์นะครับ ส่วนตัวเสาก็ยังยัง คงรูปลักษณ์เหมือนเดิม นะครับข้างในก็มีเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อนะครับ เอ่อเป็นเหมือนกับว่าเป็นพระพุทธรูปคล้ายๆพระพุทธชินราชนะครับ แต่ว่าไม่มีลายกนกเปลวเพลิงบนเศียรของท่านนะครับ คล้ายๆกันครับก็ ลักษณะพุทธศิลป์คล้ายๆกันนะครับ สวยงามมากครับแล้วก็ น่า มากราบไหว้ศึกษากันนะครับ เรื่องของโบราณสถานเก่าแก่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ครับ นี่ครับสวยงามจริงๆครับ
ในพระอุโบสถนั้นนอกจากเรามากราบไหว้หลวงพ่อทองสุขหรือหลวงพ่อขาวแล้วนะครับ เราก็ยังได้รับชม ภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องรามเกียรติ์ฝีมือของช่างในสมัยรัชกาลที่สี่โดยมีภาพที่สำคัญนะครับก็คือภาพตอนทศกัณฐ์สั่งเมืองนะครับแล้วก็ เรายังชมประตูไม้โบราณนะครับที่แกะสลักเป็นรูปดอกไม้สี่กลีบแบบดอกลำดวนนะครับประดับด้วยกระจกสีน้ำเงินและก็สีเหลือง อ่าสวยงามมากครับพลาดไม่ได้นะครับถ้าใครเข้ามา ชม ที่วัดราชบูรณะนะครับ หลังจากที่เราได้ไปไหว้พระในพระวิหารแล้วก็พระอุโบสถแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่ค้นพบเจอภายในกรุของพระเจดีย์วัดราชบูรณะ ที่ปัจจุบันก็นำมาไว้ในมณฑปข้างพระวิหารกันด้วยนะครับ
ครับ ก็วันนี้ เราก็เดินทางมาท่องเที่ยวไหว้พระ ของจังหวัดพิษณุโลก ก็ กันสามวัดนะครับ วัด พระพุทธชินราช วัดนางพญาแล้วก็วัดราชบูรณะ ซึ่งตามรอย ความรุ่งเรืองของราชวงศ์พระร่วงนะครับยุคสุโขทัยนะครับ ซึ่ง เป็นวัดที่เก่าแก่กันนะครับนอกเหนือจากอยุธยาแล้วก็ยังมีหลายจังหวัดนะครับที่มีโบราณสถานเก่าแก่ ตั้งแต่หลายร้อยปีมาแล้ว ก็เชิญชวนให้ทุกๆท่านมา กราบไหว้บูชาหรือมาชมโบราณสถานของไทยเรานะครับเป็นที่น่าศึกษาอย่างมากวันนี้กองหลอน Adventure ของเราก็ จะ จบ ในการ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกตามรอยของ ราชวงศ์พระร่วงเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันโอกาสหน้ากับตามรอยราชวงศ์พระร่วงจังหวัดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
เยอะไวเนาะ นำตาอะไรมานำหน้าเราไม่รู้แหละ ซ้าย